สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะขอไลฟ์สดนิดหน่อยค่ะ เป็นการ ติดต่อกับเพื่อนๆที่ติดตามแม่เพ็ญ เป็นข่าวที่ แม่เพ็ญอยากจะให้เพื่อนๆได้รับ ชมแล้วก็รับรู้ด้วย หากมีอะไรถามได้ หรือว่าหากมีอะไรถามก็ถามมาได้ค่ะ ประมาณ6 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ6 โมงเย็นเป็นเวลาไทย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ ถามค่ะ เพราะว่าก็ยังมีเพื่อนหลายคนอยู่ที่ข้องใจและอยากจะถาม แม่เพ็ญค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราก็ ถามตอบกันได้เลยค่ะ6 โมงเย็นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันแล้วคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ